ผัดกะเพราโคตรกากหมู คือแบบว่าเคยเห็นคนทำแล้วมันน่ากินมากเนาะ จะลองเอากากหมูของเราเนี่ยมาผัดดูนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ น้ำซอสก็จะมีซีอิ๊ว ซอสหอย น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ผงนัวนะคะ น้ำปลา นิดหน่อย ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะทุกคน กากหมูของเราลงไปคลุกเลย อุ้ยเธอน่ากินมากจ้า นี่เดี๋ยวน้ำก็ออกจากใบกะเพรา ทุกคนนี่กะเพราโคตรกากหมูนะคะ โอ้ ข้าวเย็นจ้ะ อร่อยมากทุกคน ด้วยความมันความเค็มๆของโคตรกากหมูอยู่แล้วอะไปผสมกันกับซอสผัดกะเพราอะแล้วคือแบบเข้ากันมากๆเลยอะกินกับไข่ดาวด้วย Feel เหมือนกินกะเพราหมูกรอบอะที่กรอบกว่า ใครที่มีโคตรกากหมูอยู่บ้านก็ลองเอาทำเมนูนี้ดูนะคะ อร่อย